สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง TakiOhm เนาะเดี๋ยวจะมาส่องอัปเดตในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นั่นเองเนาะเป็นอัปเดตที่เขาประกาศมาเป็นทางการแล้วว่าจะเป็นตู้อะไรเข้ามาเนาะ ซึ่งตอนแรกอะผมคิดคือตอนแรกอะผมว่าผมจะทำคลิป คาดการณ์เดี๋ยวผมเบาเสียงนี้ลงก่อน ผมจะทำคลิป คาดการณ์ตู้เนาะคือผมนั่งส่งไทม์ไลน์อยู่นั่นแหละ วันนี้คือผมนั่งส่องไทม์ไลน์อยู่ว่ามันข้ามอะไรมาไหมอะไรมามั่งซึ่งผมจะได้ดูได้เนาะ ก็คือโอเคเขาประกาศแล้วก็ง่ายๆไม่ต้อง ไปนั่งมโนเอง เนาะอ่ะ มา ในอัปเดตนี้นะผมตู้วันที่3ธันวาเนาะก็คือวัน อังคารนี้เนาะก็จะเป็นตู้นะทางด้านของยูจิ อันนี้ชื่อผมจำได้แล้วโมโมะ เนาะแล้วก็วันที่6เนี่ยจะเป็นตู้ของอาจารย์โกโจนั่นเองเนาะ ซึ่งก็จะมีอีเวนต์ด้วย แล้วก็จะมีการเพิ่ม บทที่10เนาะ เพิ่ม เกรดก็คือระดับของตัวละครนั่นในการอัพเป็นระดับ9 max level ขึ้นได้ถึง 97% เอ้ย97เลเวล เนาะ เปอร์เซ็นต์อะไรวะแล้วก็เปิดโหมดใหม่เนาะเป็นหอลวงตาก็คือเป็นหอให้ลงเนาะซึ่งก็มีเพชรเยอะมากเลยนะจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวผมพาไปส่องที่ตัวละครอย่างยูจิก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเอาอันดับแรกก่อนอันดับแรกเนี่ยดูไทำลายก่อนเนาะไทำลายปกตินะ หลังจากอันนี้เนาะ หลังจากที่เป็น collab ภาค Zero ก็จะเป็นเมกุมิแต่ว่าอันนี้มันเพิ่มเข้ามาก่อนแล้ว เนาะ ก็คือ ปุ๊บ อันนี้ตรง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 เลยเนาะอันนี้ตรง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 เลยยูจิมาตรง อันนี้ข้ามอันนี้หาย อันนี้หายไปอันนึงอันนี้หายเนาะ แล้วก็ เอาอันเนี้ยรัดเข้ามาก่อน เนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอีกอันนึงก็คืออันนี้ของเดือนกุมภาก็คืออันนี้เนาะ ตู้โมโมะ ก็คือเอารัดเข้ามาพร้อมกับตู้ยูจิเลยเนาะเป็นโมโมะบวกกับ การ์ดใบนี้แต่เนี้ยผมไม่รู้ว่าจะมาไหมเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเนาะก็คือทางหน้าของรูปเนี่ยในรูปเนี่ยมันไม่มีเลยเลยเนาะในรูปก็จะแบบ มีแค่นี่กับนี่เฉยๆ ซึ่งก็ไม่รู้แต่ว่าเราค่อยมาอัปเดตเพิ่มอีกทีหนึ่งมาดูข้างหน้าของยูจิก่อนเนาะ ยูจิเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็เหมือนร่างปกติแหละนะมีต้านพิษ ต้าน damage จากนู่นนี่นั่นเนาะโอเค ดูหน้าของ skill ที่ปกติผมจะเอาที่เลเวล8เพราะว่า ไม่ก็ เลเวล 7แล้ว เนาะทำ damage 160โอ้ปิดเพลงก่อน ปิด เดี๋ยวหน้าแรมเดี๋ยว อ่ะปิด ทำ damage ไปที่ 162% ได้ 160.2% เนาะ เป็น damage กายภาพเนาะ damage กายภาพ ส่วนนี้ ที่เลเวล7เนาะเพิ่มทางด้านของ cri rate ให้กับตัวเองเนาะ cri hit rate ก็คือ cri rate เนาะ 48.5% เป็นเวลา3 turn ทับเต็มเท่าไหร่52 49คือ48ก็พอแล้วเนี่ยถ้าเราจะใช้เนาะ แล้วก็จะทำให้เพื่อน ทุกคนเนี่ยได้ break damage แรงขึ้นที่ 42.3% เนาะที่เลเวล7เนาะเลเวล1ก็เยอะนะจริงๆส่วนนี้ drop kick เนาะที่เลเวล7ทำ damage 293.3% เนาะเป็น damage กายภาพเนาะ ต่อสู้หนึ่งตัวแล้วก็จะเพิ่ม damage กายภาพให้กับตัวเองอีก 30.4% เนาะ แล้วก็เกียร์ ulti เพิ่มขึ้น160อันนี้ ulti เนาะ เป็นอันนี้ ulti เอาเป็นที่เลเวล8ทำ damage ที่ 1,341.6% เนาะ ก็คือ ต่อยตัวแบบระเบิดแล้วก็จะเพิ่ม damage กายภาพให้กับศัตรูตัวนั้นเป็นเวลา3 turn เนาะที่โดนแล้วก็ ulti เนี่ยจะติด Black Flash แน่ๆ เนาะ ส่วนถ้าใช้ combo กับเพื่อนก็จะได้กายภาพเพิ่มขึ้นที่ 10% เป็นตุนะส่วนเรื่องการ์ดเนี่ย ต้องไปส่องอีกเว็บหนึ่งเนาะ ก็คือแต่ถ้าการให้ผมแนะนำก็พวกการ์ดกายภาพเก่งๆนั่นแหละก็คือ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ไปที่ การ์ดใบนี้เนาะการ์ดกายภาพเก่งๆที่ผมนึกออก คือใบนี้เก่งๆเลย ดีๆเฟี้ยวๆ เนาะใครมีก็ใส่ได้เลยใบนี้โอเค <coughs> อุ้ยเอาไปฮะ อาจจะเปิด tier list ด้วยยูจิร่างเสื้อสีแดงก็อยู่ tier S เนาะส่วนโมโมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็น support ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะน่าจะอยู่ประมาณ S เหมือนกันไม่ใช่ จำใครมานะอ่ะ SS เนาะโมโมเนี่ยอยู่ SS เนาะสำหรับ ตัวที่ยังจะเข้าวันที่3นี้นะมาดู skill ดีกว่า มาดูร่างของ skill โมโมดีกว่าเนาะโมโมเนี่ยเป็นสีฟ้า skill ติดตัวเนี่ย เมื่อเลือดเท่ากับ60หรือต่ำกว่าเนาะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะได้ลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก ลบหลีกเพิ่มขึ้นเป็นเวลา2 turn เนาะไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่ติดเล่นแค่1ครั้งเท่านั้นเวลาต่อสู้ skill ที่1ทำ damage ไสยเวท 133.6% แล้วก็ทำให้มอนตัวนั้นโดน damage แรงขึ้นอีก 19.6% เป็นเวลา2 turn ซับ ใช่เป็นเวลา2 turn เนาะ skill ที่2เนี่ย buff ให้เพื่อนที่เลเวล7นะที่เลเวล7เนาะ buff ได้ 59.7% เป็นเวลา2 turn buff damage นะ buff ทุกอย่าง damage เนี่ยคือทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสายเวทไม่ว่าจะเป็นกายภาพ buff หมด แล้วก็ได้ base เพิ่มอีก 20% เป็นเวลา2 turn เนาะ ทับเต็มก็จะแรงๆหน่อย ส่วน skill ที่3เนี่ยให้ cri rate cri damage กับเพื่อนเนาะ cri rate เนี่ยให้ที่ 40.3% เป็นเวลา2 turn damage เนี่ย 26.7% เป็นเวลา2 turn แล้วก็ทำให้ศัตรูอ่ะ โดนไม่ใช่ดีทำให้ดีศัตรูอ่ะลดค่าต้านทาน cri ไปอีก 30% เนาะ อาร่าเนี่ยคือมันจะ fix ไว้เลยที่ 30% เนาะ ulti ทำ damage ulti ไว้ที่เลเวล8แล้วทำ damage ที่ 714.0% เป็น damage สายเวทตี6 hit เนาะแล้วก็ทำการ ลดเกรด ulti ศัตรู1เนาะที่มันเป็นลูกอันกลมๆที่อยู่ตรงข้างล่างหลอดเลือดอะ เนาะแล้วก็จะ stun มอนทุกตัวเนาะเป็นเวลา1 turn โอกาสติดอยู่ที่ 81.5% ถ้าเต็มก็จะ 90% เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนั่งของการ์ดใบนี้ที่มากับโมโมเนาะ ก็คือจะเป็นการ์ด heal ใช่ เมื่อใช้ใช้กับ skill หรือตีก็ได้นะก็จะได้ ไม่ใช่ดิไม่ใช่การ์ด heal ดีเป็นใช่การ์ด heal แล้วก็ได้ค่า curse energy ก็คืออันนี้เนาะเห็นปะอันที่อันเดียวข้างหน้าเวลาที่เรากดใช้ skill เนาะ ได้บวกมา10อัน เนาะ ถ้าขาด1เนี่ยก็จะเป็น ได้ damage เวท 15% เนาะตั้งแต่เริ่ม แล้วก็ ถ้าขาด3เนี่ย ถึงขาด3แล้วก็ได้เป็น15กับฮิวเลือดอีก 35% นั่นเองเนาะ โอเค สำหรับ เรื่องการ์ดเนี่ยผมว่าเฉยๆแต่ตัวละครเนี่ยน่าสนใจแต่ไม่ใช่ limited เพราะงั้นก็รอลงตู้ถาวรได้แต่จะประมาณ2เดือนมั้งน่าจะลงตู้ถาวรทีนึงเนาะ โอเค นี่ มา เรามาต่อที่อาจารย์โกโจดีกว่าเนาะซึ่งมาดู tier ก่อน tier เนี่ย ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าอยู่ SS อยู่แล้วทุกคนรู้ สาวกรู้แฟนคลับรู้ เนาะ รู้อยู่แล้วว่าเก่ง เนาะไป ดู skill ด้วย เป็นสาย mix ก็คือผสมผสมเนาะมีทั้งกายภาพกับสายเวทผสมอยู่ในคนเดียวกันอะไรอย่างนี้ ยังเหมือนเดิมอยู่ในสนามได้แค่7 turn เท่านั้น เนาะ แล้วก็จะมี cri ที่เยอะประมาณนี้ skill ที่1เนี่ยที่เลเวล7ทำ damage 374.3% เนาะเป็น damage กายภาพนั่นเอง มีโอกาสติด cri ค่อนข้างสูงถ้าผมเข้าใจถูกนะ มีโอกาสติด cri ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ทำให้ศัตรูนะที่โดนต่อยด้วย skill นี้เนาะ ทำให้ โดนลด ใช่ไหม นั่นคือลดเนาะ ลดต้านกับลดต้านกายภาพกับไสยเวทเนาะโอเค ดูหน้าของ skill ที่2เนาะ ที่เรียกว่า7ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลด เพิ่มดิทำให้โดน damage เพิ่มขึ้น 27.9 เป็นเวลา2 turn เนาะ แล้วก็จะ อะไรนะแป๊บนึงนะ แล้วก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นเวลา1 turn เนาะสำหรับตัวที่เรา select ก็คือตัวที่เลือกใช่วะทำไมนี่บอกว่ามันเป็น ผลเสียข้อเสียไม่ใช่มันเถอะเดี๋ยวในเกมก็รู้ <laughs> เกมรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองอ่ะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 65% เนาะ 65.0 เป็นเวลา2 turn ส่วน skill ที่3เนี่ย ที่เลเวล7เนาะ base damage เพิ่มขึ้น 100% เป็นเวลา1 turn เนาะเพิ่มกับตัวเองเลยแล้วทำ damage ไสยเวทระยะไกล4ฮิตเนาะ 315.6% แล้วก็ลด แล้วก็ทำให้ซูนาน่าโดน damage ลดตัววะ decrease นี่มันคืออะไรอ่ะ คือผมกำลัง งงไก่นี่อยู่ สักครู่ เนาะ อ๋อ แล้วก็ทำให้สตูอ่ะ ไอ้นี่ทำ damage ใส่ ลดลงทำ damage ได้น้อยลงนั่นเองเนาะ 13.5% ส่วน ulti มูราสกิเนาะ ที่เลเวล8ทำ damage ไสยเวทระยะไกลต่อสู้ทุกตัวบนสนามเนาะ ด้วย damage 1,777% แล้วก็ลดเกียร์ ulti 2 อันที่ลูกกลมๆนั่นแหละเหมือนเดิมแล้วก็ออกจากสนามทันทีอันนี้ ใช้ปุ๊บออกเลยก็คือก่อนใช้เนี่ยต้องดูว่ากดแล้วแม่งจะตายจริงใช่ไหมอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค แล้วก็ ถ้าใช้ ulti คู่กับเพื่อนเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนเราได้ crit rate เพิ่มขึ้นอีก 40% เป็นเวลา3 turn เนาะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมใช่ ส่วนการ์ดเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะการ์ดก็ใส่ ที่เป็นของตัวเองอะไอที่มันเป็น การ์ดม่วงอะ สีม่วงๆอะอันนี้เนาะ การ์ดครอบจักรวาล สำหรับตัวสายเวท มาดูร่างของ การ์ด2ใบ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดกาชาถ้าจำไม่ผิดนะ ดึงดูดทำให้เป็น ทรอนนั่นก็คือทำให้ศัตรูหันมาตีเรา2 turn เนาะ ใช่ ส่วนถ้าขาด3ก็แค่ลด cooldown เป็น6เฉยๆ ส่วนขาด1เนี่ยก็เมื่อเริ่มเนี่ย หรือว่า ถ้า ultimate skill เกรดเต็มเนี่ยก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา2 turn เนาะโอเค ต้องเข้าใจถูก มีเท่านี้ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นการ์ดแจก ก็จะเป็น heal 10% ขาด3 heal 20 ขาด1เมื่อเริ่ม turn เนี่ย ถ้าเลือดเรา เท่ากับ 50 หรือน้อยกว่า 50% ก็ทำให้ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 15% เป็นเวลา3 turn เนาะ ก็น่าจะหมดแล้ว ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คหน้า ไอ้หน้า X อีกรอบหนึ่งเกมไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแหละเนาะ ก็ถามว่าตัวไหน น่าหยอดเล่นแล้วกันเนาะอย่างยูจิเนี่ยผมว่าข้ามได้เพราะว่าเป็นตัว damage เนาะข้ามได้ข้ามได้ แต่อันเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะ โมโมเนี่ยน่าสนใจเป็น support เหมือนกันเนาะ ใช้ได้เก่งเหมือนกัน หรือว่าจะ หยอดกระจานโกโจก็ได้เนาะ10 โลอะไรอย่างงี้ชิวๆเผื่อออกก็คุ้มอะไรอย่างงี้ เนาะ ก็ หมดแล้วสำหรับคลิปนี้ หมดเกลี้ยง เนาะ หรือว่านี้ดีกว่าหรือว่าถ้าใครเป็นสาวกยูจินะก็สามารถกดได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าอวยก็กดได้หมดแหละ ส่วนพี่คนนี้ ไม่น่าจะมาผมว่าไม่น่าเข้าถึงเข้าผมก็ ไม่น่ากดอยู่ดีเนาะ ก็ปล่อยมันไป โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ